ไม่มั่วนะครับ ในกรณีเพื่อนไม่เรียงเนี่ย มันแต่ละวาล์วเนี่ยแต่ละพอแต่ละสูบเนี่ยมันสึกก่อนไม่เท่ากันนะครับ มันจะมีปัญหาถ้าเกิดว่าเรามาใส่ทีหลัง มันจะมีตัวเคาะมั่งอะไรมั่ง อันนี้ผมยังไม่ได้ทำคลิปนี้นะไอถอดลิ้นน่ะที่ทำความสะอาดลิ้นนะครับ ผมทำครั้งแรกนี่แหละ <laughs> โอ้หลายวันเลยนะประมาณ3วันอ่ะกว่าจะเสร็จ แล้วก็มันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ตัวนั้นมันค่อนข้างยากนะ มันต้องมีเครื่องมือในการดันสปริงดันอะไรเงี้ยแล้วก็มีตัวล็อกนะถ้าเกิดมันกระเด็นหายนี่เสร็จเลยนะ หาซื้อยากด้วยออนไลน์ก็ไม่ค่อยมีนะครับมันไม่ตรงไงเพราะว่าเรา ยังไงระวังดีกว่านะครับไอ้ตรงถอดไอ้ลิ้นนี่ทำได้ แต่ว่ามันต้องระวังนะครับ ไม่ใช่ว่ามันยากหรอก ทีนี้หลังจากนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ไล่ถอด น็อตเบอร์12นะของฝั่ง ID นะครับ ก็ฝั่งหัวฉีดเราเนี่ยที่ฉีดมาเนี่ยนี่หัวฉีดไหมหัวฉีดอยู่ตรงนี้นะนี่นะครับ แล้วก็พ่นเข้ามาเนี่ย เราไม่ต้องไปถอดหัวฉีดนะไม่ต้องถอดก็คือถอดเนี่ยชุดเบอร์12นะครับ ทั้งหมดเนี่ย แล้วทีนี้ถ้าอันไหนมันเกะกะน่ะเพื่อนก็ถอดเลยนะครับ ในกรณีอย่างลายน้ำข้างล่างนี่ก็ถอดเลยนะครับ ไม่ต้องถอดตรงนี้นะ ไอ้ตรงที่เห็นท่อขดไปเนี่ยคือเรื่องเมื่อก่อนผมติดแก๊สนะครับ มันเอามา ต้ม ให้แก๊สมันร้อนมากันเถอะนะครับ อันนี้ผมไม่รู้จะ หาอะไรอุดนะครับ จริงๆก็มีอ่ะเดี๋ยวนี้เยอะแยะผมเลยเอา ประกบกันไว้งี้นะครับ แต่จริงๆไม่ต้องห่วงนะครับในการ test ของผมนี่คือผมวิ่งเป็นน่าจะเป็นหมื่นโลแล้วมั้งนะครับ ในสายพาน timing ที่เขาบอกว่าอย่าโดนน้ำมันอย่าโดนอะไรเนี่ยผมโดนแล้วโดนตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แต่พอดีผมก็บอกถ้าขาดเราก็เปลี่ยนไง แต่มันเนี้ยยังโอเคอยู่นะครับ ดู มันยังไม่มีแตกลายงาแตกอะไรไงนะครับ โอเคตามนี้นะครับ แล้วก็ถ้าถอดตรงนี้เสร็จก็ยกขึ้นนะครับเหลืออีกตัวหนึ่งนี่ก็คือตัว ไดชาร์จนะครับไดชาร์จตรงนี้ก็ต้องถอดนะครับ เพราะว่ามันติดนะ ไอ้ตรงไหนมันติดก็ถอดบ้างเถอะไดชาร์จแล้วก็ไอ้ ตัวยึด ของ ปั๊ม power steering เราอ่ะปั๊ม ไอ้พวงมาลัยเราอ่ะก็ต้องถอดนะครับ โอเค ตามนี้แล้วพอร์ตไอเสียอีกไอเสียก็ต้องถอดนะครับมีน็อตอยู่เบอร์14อยู่ 5-6 ตัวนะครับ ถอดแล้วก็ง้างมันออกนะครับ โอเคตามนี้เดี๋ยวมีอีกครับเรื่อยๆครับก่อนจะถอด น็อตเบอร์12แล้วก็น็อตเบอร์10เพื่อเปิดฝาวาล์วไม่ใช่ <laughs> ฝาสูบนะครับ เราต้องนี่นะครับไอเขาเรียกอะไรเนี่ยกระบอกวาล์วนะครับเอาออกมาก่อนก็คือ1 2 3 4 เรียงตามสูบเลยตัวบนก็คือเลข1 port ID port 1เลข2ก็คือ port ไอเสียนะครับ มันจะเรียงตามนี้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดู อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่ารถเรามันเก่าถูกไหมครับไอตัวเนี้ยมันจะสึกไป ถ้าในกรณีเราใส่สับกันเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับไอการสึกหรอมันไม่เท่ากัน แล้วเวลาที่เพื่อนประกอบเสร็จเนี่ยถ้ามั่วเนี่ยมันจะเคาะวาล์วมันจะเคาะนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรื่องการ ทำวาล์วเนี่ยผมเคยทำแล้วผมครั้งแรกนี่แหละผมก็เปิดมั่วๆนี่แหละทำ ก็โอเคนะครับเพราะตอนนั้นลูกสูบผมมันไม่ไอวาล์วมันชนนะครับ <coughs> สูบ2มั้งนะครับแต่ผมทำหมดเลยนะครับทำทั้งสี่ตัวเลย ก็คือเรียงไว้อย่างนี้นะครับใช้ครีมอย่างนี้นะ ครีมปากจิ้งจกเนี่ยนะครับ คีบอย่างนี้เนาะอันนี้คือ1 2 3 4เงี้ย1 5 6 7 8เนี่ยนะครับ ต่อไปก็ตัวนี้เนาะ แล้วคีบขึ้นมาพอดีไม่ค่อยถนัดนะครับ ไปถ่ายอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันถ่ายคนเดียวนะครับ มันไม่ เดี๋ยวนี้ก็คีบไปแล้วก็ไปวางนะครับวางงั้นอ่ะ ที่สำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องทำในจุดที่ไม่มีพวกเด็กพวกเขาอยู่นะครับถ้ามีเด็กมีอะไรซนๆเนี่ยมันจะ มั่วเลยนะทีนี้นะครับหรือ บางชิ้นบางอะไรเนี่ยหายไปมันยุ่งเลยนะครับ โอเคถ้าไงก็ ไปตามนี้ครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆครับต่อนะครับ <laughs> โอ้ยเหนื่อย มันจะยากตรงนี้นะครับก็คือไอ้ตรง น็อตหัวฉีดนะครับ น็อตหัวฉีด ที่ต่อเข้ากับ เสื้อ ฝาสูบเนี่ยนะครับ มันจะมีน็อตทั้งหมด2 4 6 8 9 ตัวนะครับ ของผมนี่หายไปตัว ในกรณีตัวนี้นี่คือมันพื้นที่มัน ถ้าใครมีแม่แรงนะครับแล้วขึ้นมันน่าจะขึ้นจาก ข้างล่างดีกว่านะหมายถึงว่าถอดจากด้านล่างขึ้นมาข้างบนเงี้ยนะครับมันจะง่ายกว่า แต่มันต้องมีแม่แรงนะถ้าไปทำนั่นมันจะอันตรายนะฮะเพราะว่า รถเวลาแม่แรงไม่ดีอะไรดีมันทรุดลงมานี่ เสร็จเลยนะครับ โอเคมันจะประมาณเนี้ยมันก็จะมีตรงนี้ก็คือ ตรงปั๊มน้ำมันจะมีเฟกอยู่นะครับเราเอาเบอร์12ขันออกแล้วก็ ดึงออกมาได้นะครับแล้วก็มีไอตัววัด น้ำมันเครื่องนะ แล้วก็ไอตัวนี้ก็คือไดชาร์จเรา12โวลต์เนี่ยก็คือถอดตัวเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็ port ไอเสีย น็อต5ตัวนะครับ2 4 5โอเค นะครับแล้วก็ท่อ น้ำจากหม้อน้ำนะครับ ท่อ ถอดออกนะครับ ตรงนั้นก็เป็นวาล์วน้ำแล้วก็จานจ่ายนะครับจานจ่ายนี้ถอดหมดเลยนะหมายถึงว่าทั้งไอตัวประกับมันด้วยนะครับ แล้วต่อไปเราก็ค่อยถอดน็อตฝาสูบนะครับ อย่าไปถอดน็อตฝาสูบก่อนนะเพราะมันจะงัดไปงัดมาเดี๋ยวมันมีปัญหานะครับ โอเคเดี๋ยว ผมถอดน็อตฝาสูบต่อครับผม ต่อนะครับ <coughs> ในการคลายน็อตฝาสูบเนาะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนดูเพราะว่าผมทำคลิปเนี่ยคือจะเก็บไว้ดูด้วยนะครับเพราะว่ามัน สมมติต่อไปมันอยู่ทนนาน2 ปี 3 ปีแล้วเรามาทำอีกมันทำไม่ได้ นะครับก็เลยเอาเป็นที่บันทึกไว้แล้วก็ไปแชร์เพื่อนๆด้วย มันจะมีอยู่2ฝั่งนะจำง่ายๆนะครับไอในกรณีพวกยาวกว่าสั้นกว่าอะไรเนี่ย น็อต ฝาไอฝาเนี่ยด้านของ exhaust valve เนี่ยคือด้านไอเสียเนี่ย มัน ID มันเข้ามาปุ๊บแล้วมันจุดระเบิดเนี่ยฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าแรงดันมันจะต้องเยอะกว่า นะมันจะยาวกว่าเห็นไหมครับ ฝั่งขวาฝั่งซ้ายมือของวิดีโอนะ บอกไงดีเอาฝั่งนี้ชี้ดีกว่า <laughs> ฝั่งนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือไอเสีย นะครับ port ไอเสีย ฝั่งนี้คือทาง port ของ ID นะครับ มันจะยาวกันประมาณ ไม่รู้เท่าไหร่นะลองแล้วสังเกตดูนะครับมันจะมีหัวน็อตบางหัวเห็นไหมมันย่นหมดแล้วนะครับ เรื่องคือเราใส่ไม่สุดนะครับเดี๋ยวผมบอก มันเป็นเทคนิคนะ ในกรณีเราทำบ่อยๆเนี่ยเราต้องหาเทคนิคอะไรเนี่ยที่มันไม่เป็นอย่างเดิมนะ ก็ใส่ให้สุดนะครับ ของผมนี่คือเรื่องที่ใส่ไม่สุดเนี่ยคือผมไม่มีประแจ 1/2 เนี่ยนะครับไอ้ข้อต่ออ่ะผมไม่มี ผมเลยต้องหาหมุนหาเดี๋ยวผมจะไปยืมช่างนะครับ มาเพื่อในการขันถ้าเกิดหัวมันรูดได้เสร็จเลยนะ หัวมันรูดได้ บ่งยากมันต้องไปหาช่างแล้วทีนี้นะครับในกรณีเครื่องมือเราไม่มีถูกไหมครับหรือ ถ้ามีวิธีอะไรก็เพื่อนๆลองแชร์แล้วกันนะครับ ในกรณีมันย่นไปหมดเนี่ยมันรูดไง เสร็จเลยนะครับ เพราะไอ้น็อตพวกนี้ถ้าใส่แน่นๆเนี่ยมันไม่มีรูดอยู่แล้วเพราะมันเป็น12กีบนะครับ สังเกตดู พอดีไม่ได้บอกตั้งแต่แรกเนาะ เป็นเบอร์10 12กีบนะครับไม่ใช่6นะ ฉะนั้นถ้าเกิดเรา เนี่ยเขาเรียก12กีบนะครับ ในกรณี12กีบไปขัน6กีบเนี่ยได้นะครับแต่ถ้าเกิดจะเอาไอ้ บล็อกมาไอ้6กีบมาขัน12กีบไม่ได้นะครับ อันนี้เสริมนิดนึงแล้วอย่างหนึ่งคือกรณีของผมเนี่ยที่มันเป็นบ่อยเนี่ย มันก็ไม่ถือว่าเป็นบ่อยนะ ประมาณปีหนึ่งนะครับประเก็นกระดาษด้วยจริงๆกระดาษไม่น่าเกี่ยวหรอกนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับความสะอาดเราไม่มีปั๊มลมนะครับดันเนี่ยผมเห็นในที่มันติด ตามเนี้ยนะครับพวกเศษแหลกเศษอะไรที่มันติดตามเนี่ยตะกูเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้เราเวลาเราขัน ประแจปอนเข้าไปเนี่ย มันวัดจากความฝืดนะมันไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นยังไงนะครับมันก็ทำให้หน้าสูบเราไม่เรียบถูกไหมครับ มันก็วิ่งได้แหละนะครับผมเทสแล้วนะผมไม่ใช่ว่าวิ่งธรรมดานะครับผมวิ่งเร็ว นะครับตัวนี้ 5afe ตัวนี้นี่สุดยอดนะครับ แซงรถใหม่ๆสบายเลยนะครับ แต่ต้องดูแลด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอันนี้ยังดีนะยังเห็นว่าใสมั่งผมซื้อน้ำยาทั้งล้างหัวฉีดทั้งล้าง port ต่างๆเนี่ยมาผสมกับน้ำมันแล้วก็ ลองนั่นดูนะมันใสก็กว่าเดิมเยอะนะครับเมื่อก่อนนี่ไม่เป็นอย่างนี้นะ โอ้ ผมไม่มีภาพเก่าให้ดูเนาะ เข้าไปดูภาพในวิดีโอเก่าผมก็ได้ครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไอเรื่องล้างวาล์วเนี่ยที่ว่าวาล์วชนนะเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมว่าผมไม่มีโอกาสทำตรงนั้น เพราะว่ามันทำแล้วเนี่ยมันแต่ละครั้งเนี่ยมันนานนะมันใช้ได้นานนะครับ โอเควันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้ตอนประกอบกลับก็เหมือนเดิมนะครับน็อตชุดอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะภาพไว้ให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมรื้อประมาณ 7-8 ครั้งละ มันก็เริ่มมี advance ไงเริ่มมี skill <laughs> ช่างที่เขามี skill นี่คือเรื่องคือเขาประกอบบ่อยครับเขารื้อบ่อยประกอบบ่อยไม่ว่ายี่ห้ออะไรรุ่นอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เขาเรียนรู้ตรงนั้นนะครับ แต่คนเก่งๆก็มีนะ โอเคยังไงก็ช่วยกันนะครับก็แชร์กันไป ตรงจุดบกพร่องตรงไหนเพื่อนเราก็ไปหาเสริมดูได้นะครับถ้าในกรณีเราไม่รู้ว่าเนี่ยถอดตรงนี้อย่างนี้ยังไงอะไรเนี่ยไปดูใน YouTube เดี๋ยวนี้มีเยอะมากนะครับ พอดีผมกลับมาอยู่ บ้านนะครับจะมาทำเกษตรอินทรีย์ด้วยแล้วก็ทำธุรกิจโครงข่ายด้วยแต่ว่าไม่ได้ไปกรุงเทพละไปนานๆครั้งนะผมก็จะกลับมาทำเรื่องพวกนี้ตรงที่ผมรู้นี่แหละนะครับ แล้วก็แชร์ถ้าเกิดแชร์คนได้เยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้เราวิ่งเก่งนะครับ ไม่ใช่ว่าเก็บไว้คนเดียวนะครับผมจะพยายามจะบอกเพื่อนๆอย่างเราอยากใช้รถเก่ารถอะไรเงี้ยใช้งานใช้อะไรเงี้ยนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์นะครับทุกอย่างแหละนะครับ เรื่องเครื่องยนต์เล็กเรื่องอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราเก่งเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ยเครื่องยนต์เล็กสบายแล้ว <laughs> มันจะมองออกเลยครับว่ามันทำงานยังไงอะไรยังไงนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะต่อกันประมาณน่าจะหลายนาทีนะครับเพื่อนก็ตามดูแล้วกันเพราะว่า 5afe เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะถ้าเป็นพวกอาจารย์ที่อยู่ตามเทคนิคเนี่ยเขาจะ เป็น 4afe มากกว่านะครับ แต่ตัวเดียวกันนะครับ ใช้ได้ตัว 4afe ก็บางจุดไม่เหมือนกันนิดหน่อยนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เขาจะแปะลิงก์แปะนู่นแปะนี่ไว้เยอะไง แปะพวกภาพอะไรเงี้ย ภาพ เหมือนทำ present นะครับ presentation นะครับ แต่ผมก็พยายามจะแปะนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูให้มันดีๆนะ จุดไหนที่ผมยังลืมก็ เพื่อนๆก็เสริมกันแล้วกันนะเสริมในคอมเมนต์ก็ได้อะไรก็ได้ เพราะคลิปล่าสุดของตัวนี้ที่ผมทำตอนนั้นคือผมไม่ค่อยรู้อะไรนะ เห็นว่ามีคนเข้าไปดู 7,500 แล้วมั้ง นะครับ ของปีกว่าแล้วนะครับ ผมก็เลยลองมาทำละเอียดละเอียดดู นี่ขนาดละเอียดแล้วเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ มันก็จะมีแค่นี้แหละนะครับ ตอนประกอบก็น่าจะคล้ายๆกันนี้ เดี๋ยวผมเอารูปแปะแล้วกัน รูปหมายรู้ว่ารูปภาพนิ่งอ่ะแปะแล้วก็อธิบายเป็นตัวหนังสือนะ แล้วส่วนไหนเสริมเนี่ยเดี๋ยวยังไงสักอาทิตย์นึงแล้วกัน เดี๋ยวจะเอาลง YouTube ครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ เดี๋ยวผม มีไอเดียนะครับ ในการเช็ควาล์วเนาะ เอาน้ำมันเบนซินเนี่ยหยอด อย่างนี้เลยนะครับ หยอดใต้ วาล์วเราอะนะครับ อันนี้พลิกขึ้นนะ นี่คือเสื้อสูบ ฝาสูบนะครับ นี่ฝาสูบนะ ฝาสูบเนี่ยมันจะประกอบด้วยลิ้นวาล์วต่างๆ port ไอดีไอเสียนะครับ เพื่อ จ่ายให้กับ <coughs> จ่ายแล้วก็เป็นกำลัง แล้วก็เป็นไอเสียออกทาง port ไอเสียนะครับ น้ำมันจ่ายมาไอดีแล้วก็เผาไหม้ที่กระบอกสูบนะครับ ไอตัวนี้คือ เดี๋ยวผมดูก่อน ผม <laughs> เห็นมันไม่รั่วนึกว่าจริงเปล่า เราก็ดูนะครับ ถ้ามันไม่ไหลออกข้างล่างเนี่ย เห็นน้ำมันนะ อันนี้น้ำมันเครื่องนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราก็ดมดูก็ได้ เบนซินมันจะแตกต่างกับน้ำมันเครื่องนะ เอาอันนี้วิธีง่ายนะครับ ในการ test เรามันต้องมีตัวในกรณีถ้าเกิดเรา จะขัดวาล์วอะไรวาล์วเนี่ย มันต้อง ถอดดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าในกรณีเรากดแล้วก็ให้วาล์วมันเปิดแล้วก็ขัดเนี่ยรูปๆอะไรเงี้ยมันต้องมีเครื่องมือนะครับ อันนั้น เพื่อนลองคิดเอาเองนะเผื่อจะไป ให้ช่างหรืออะไรก็ทำให้นะ อย่างไอ้ตรงนี้เหมือนกัน เห็นไหมครับ มันเริ่มเห็นไหม มันจะมีการกร่อนเนี่ยนะครับ อันนี้เราต้องหาสาเหตุนะว่าทำไมเรา น้ำมันดันบ่อยเงี้ย มันมีลงไปเนี่ย หรือเปล่า น่าจะมีบางส่วนนะเพราะว่าบางสูบของผมมันดัง นะครับ มันดังคือมันยันเนี่ยคือเรื่องคือมันลงไม่สุดไงมันปิดไม่สนิทนะ ที่เขาเรียกยันผมก็งงกันยันยังไง ไม่เป็นไรเราก็เอาอะไรขัดๆมันหน่อยแล้วกันนะครับในกรณีนี้ก็วิ่งได้นะครับแต่ว่ามันก็ในกรณีวาล์วยันวาล์วอะไรเนี่ยมันเปลืองน้ำมันนะ อันดับหนึ่งอ่ะคือความสิ้นเปลืองแล้วอย่างรถพวกเราเนี่ยมันนานแล้วไง มันก็เลยไม่ค่อยพิถีพิถันแต่ว่าถ้าคนไหนเขาพิถีพิถันก็ดีนะมันก็วิ่งได้ดีในกรณีผมทำอย่างนี้มันก็ยังวิ่งดีนะผมบอกก่อนเนี่ยสภาพรถผมแย่นะ ก็คือสีเสืออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพในการวิ่งทางไกลเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะ ผมนี่วิ่งแช่เลยนะเมื่อก่อนนี่คือมันไม่มีเรื่องเนี้ยเรื่องผมวิ่งนี่ที500-600 โลเลยนะ ไม่ใช่ว่าใช้แบบถนอมอะไรอย่างงี้นะครับใช้ค่อนข้างจะนั่นนะ เราก็ไม่ต้องเอาเป็นแบบอย่างนะแต่ว่ามันก็เทสสมรรถนะของรถเราได้ครับ ในกรณีล่าสุดเนี่ยคือผมต้องพักที200 โลแล้วพัก เพื่อเติมน้ำเข้าไปเพราะน้ำมันหายหมด ไอ้น้ำหายเนี่ยคือมันอาจจะเป็นจุด leak ตรงไหนก็ได้นะครับตรงฝาหม้อน้ำหรือตัวหม้อน้ำเองอะไรเงี้ยตามท่อตามอะไรเงี้ยเราอันนั้นผมยังไม่ได้เช็คแต่ว่าผมก็พยายามเช็ค leak ตรงที่ว่ามันถ้ามันหยดนะในกรณีจอดนานแล้วมันหยดเงี้ย มันไม่หยดไง ก็เลยงง เห็นไหมมันเริ่มหมดแล้ว เนี่ยผมว่ามันก็มีส่วนบางส่วนยันโอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ อีกนิดนึงนะครับในการตั้ง mark นะผมว่าผมมี trick ใหม่ๆแล้ว คือในกรณีเราไม่ ถอด ไม่คลายน็อตไอ้ตั้งสายพาน timing นะ เราแค่ยังไม่ต้องประกอบอะไรนะเอาไอ้เฟือง2ตัวเนี้ยมาตั้ง mark เดี๋ยวผมเขียนรูปไปดูแล้วแปะไว้ในวิดีโอนะครับ ตั้ง mark ก็คือให้ตรงเฟืองมันอะ จุดหนึ่ง แล้วทั้งจุดของตัวมันเนี่ยอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมเขียนรูปให้ดูนะครับแต่เรายังไม่ต้องล็อกอะไรยังไม่ต้องใส่อะไรนะครับ ถ้าใส่ปุ๊บเนี่ยมันลำบาก ผมเพิ่งทำเมื่อกี้แป๊บเดียวเอง เสริมนิดนึงนะเพราะว่า เราเน้นเรื่องการตั้ง mark ไง 5afe นะโอเค ยังไงเนี่ยเดี๋ยวสรุปไว้ในคลิปนะครับโอเคครับสวัสดีครับ